เตงเรียกไอให้เขาหน่อยให้ไอมาช่วยเขา ไอเราครับ ทำไม สวัสดี 2,500 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดี 2,600 คนดูค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจากรัฐบาลไทยนะคะรอบนี้เราจะไปกันที่รัฐบาลไทย เพจนี้เป็นเพจใหม่นะคะเป็นเพจจริงนะคะ เป็นเพจจริง สวัสดี 2,900 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะเพจนี้เพจจริงนะคะเพจพิรดาธนาโชติจินดาภาษาไทยและพิรดาธนาโชติจินดาภาษาอังกฤษสวัสดี 3,000 คนใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเราจะไปที่รัฐบาลไทยกันนะคะรัฐบาลไทยไลฟ์แรกนะคะ รัฐบาลไทยไลฟ์แรกนะคะทุกคนค่ะสวัสดี 3,100 คนดูด้วยนะคะสวัสดี 3,100 คนดูด้วยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ โอเคสวัสดี 3,200 คนดูนะคะเพจนี้เป็นเพจจริงนะคะเพจหลักโดนแบนเรียบร้อยแล้วนะคะเพจหลักโดนแบนเรียบร้อยแล้ว ใครทำให้แม่นางกิ้วอีก สวัสดี 3,400 คนดูค่ะสวัสดี 3,400 คนดู กลับมาคือปังมากๆเลยค่ะรัฐบาลไทยปังฮานอยปังลาวปัง รัฐบาลไทยปังฮานอยปังลาวปังรอบนี้หนึ่งก็เลย ไปกราบปู่อือลืออีกนะคะแต่หนึ่งมีโอกาสแบบได้รับความเมตตาแม่แอนนาไปด้วยนะคะลูกค้าฟังนะร้านหนึ่งไม่มีระบบดูดไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นนะคะลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นนะคะใครที่เอาวนใหม่นะวันนี้หนึ่งเปิดแค่นี้นะคะหนึ่งไม่เปิดเยอะใครอยากได้อะไรพิมพ์ถามขึ้นมาหนึ่งเปิดให้นะเซตนี้409 บาทจัดส่งฟรีนะคะจะมี50คนลูกค้าได้เงินขวัญถุงไปจะมี50คนที่จะได้เงินขวัญถุงไปเงินนี้ได้ไปแล้วไม่แนะนำให้ใช้นะคะแนะนำให้พับเก็บใส่กระเป๋าไว้นะคะแนะนำให้พับเก็บใส่กระเป๋าไว้นะคะใครอยากได้เซตนี้1เซตนี่ลูกค้าจะได้เหรียญปู่รุ่นรวยมหารวย1เหรียญเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์1เหรียญธูป1ชุด10ชิ้นแบบนี้นะคะปกติราคา700กว่าบาทวันนี้1เปิดให้ลูกค้าบูชาในราคา409 บาท1ให้ลูกค้าบูชาในราคา409 บาทใครรับพิมพ์ CF 499ใครอยากเข้ากลุ่มลูกค้าบูชา